นิทานเรื่อง เมื่อเจ้าหญิงนอนไม่หลับ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีเจ้าหญิงองค์น้อยพระองค์หนึ่ง ทรงล้มป่วยลงด้วยอาการประหลาด อาการของเจ้าหญิงก็คือ อาการนอนไม่หลับที่เกิดขึ้นมาอย่างไม่มีสาเหตุ ร้อนถึงเหล่าบรรดาพี่เลี้ยงของเจ้าหญิง ที่ต้องช่วยกันหาวิธีที่จะทำให้เจ้าหญิงง่วงและหลับได้ตามปกติ พี่เลี้ยงคนหนึ่งเลือกใช้การร้องเพลงกล่อมเพื่อให้เจ้าหญิงรู้สึกง่วง โดยเธอเลือกเอาเพลงที่ชวนง่วงที่สุด มาร้องให้เจ้าหญิงฟัง แต่หลังจากที่พี่เลี้ยงร้องเพลงผ่านไปเป็นร้อยร้อยรอบ เจ้าหญิงองค์น้อยก็ยังไม่รู้สึกง่วงเลยสักนิด พี่เลี้ยงอีกคนหนึ่งจึงลองใช้วิธีเล่านิทานให้เจ้าหญิงฟัง โดยเลือกนิทานที่มีเนื้อหาวนไปเวียนมาแสนจะน่าเบื่อ
นานมาแล้ว มีเม่นตัวหนึ่งเพิ่งย้ายมาอยู่ในบ้านกลางป่าได้ไม่นาน เจ้าเม่นยังไม่มีเพื่อน มันจึงต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างตามลำพังเสมอ เจ้าเม่นไปเจอกระต่ายมันจึงช่วยกระต่ายแบกไม้ เมื่องานเสร็จ กระต่ายจึงบอกกับเจ้าเม่นว่า ขอบใจนะ การได้เป็นเพื่อนกันนี่ดีจังเลย เจ้าเม่นไปเจอกระรอกมันจึงช่วยกระรอกขุดดิน เมื่องานเสร็จ กระรอกจึงบอกกับเจ้าเม่นว่า ขอบใจนะ การได้เป็นเพื่อนกันนี่ดีจังเลย เจ้าเม่นไปเจอหมีแพนด้ามันจึงช่วยหมีแพนด้าถือถุงผลไม้ เมื่องานเสร็จ หมีแพนด้าจึงบอกกับเจ้าเม่นว่า ขอบใจนะ การได้เป็นเพื่อนกันนี่ดีจังเลย
แต่หลังจากที่พี่เลี้ยงคนนี้เล่านิทานผ่านไปเป็นร้อยร้อยเที่ยว เจ้าหญิงก็ยังไม่รู้สึกง่วงเลยแม้แต่น้อย หลายวันผ่านไป สุขภาพของเจ้าหญิงก็ค่อยๆทรุดโทรมลงเรื่อยๆ พระราชาและพระราชินีซึ่งเป็นพ่อกับแม่ของเจ้าหญิงจึงต้องหยุดทำงาน และมาดูแลเจ้าหญิงด้วยพระองค์เอง จริงๆแล้ว พระราชากับพระราชินีทรงรักเจ้าหญิงมาก แต่ทั้งคู่ไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับเจ้าหญิงเหมือนกับพ่อแม่คนอื่นๆ ทั้งนี้ก็เพราะว่า พระราชาและพระราชินีต่างมีงานที่ต้องช่วยเหลือประชาชนรออยู่มากมาย เมื่อพระราชินีได้เห็นเจ้าหญิงองค์น้อยที่อยู่บนเตียง พระองค์ก็ถึงกับร้องไห้ เพราะเจ้าหญิงองค์น้อยมีร่างกายที่ซูบผอมลงอย่างเห็นได้ชัด พระราชาอยากให้เจ้าหญิงหายป่วยโดยเร็ว พระองค์จึงขอร้องให้ทุกๆคน ช่วยกันหาวิธีที่จะทำให้เจ้าหญิงง่วงและนอนหลับได้อย่างเป็นปกติ มีจดหมายและคำแนะนำมากมายมาจากทั่วทุกสารทิศ ทั้งจากข้าราชการทหารและประชาชน แต่ก็ไม่มีวิธีไหนเลยที่ใช้ได้ผล จนกระทั่งเหลือตลกหลวงเพียงคนเดียวที่ยังไม่ได้เสนอความคิด ตลกหลวงเสนอวิธีแบบโบราณ คือให้เจ้าหญิงนอนนับลูกแกะที่กระโดดข้ามรั้วไปเรื่อยๆเพื่อให้รู้สึกง่วง ทุกๆคนเห็นด้วยกับวิธีนี้ทุกคนจึงให้เจ้าหญิงลองเริ่มต้นนับลูกแกะดู เจ้าหญิงนับลูกแกะจากหนึ่งเป็นสอง จากสองเป็นสาม จากสามเป็นสี่ จากสี่เป็นสิบ จากสิบเป็นร้อย จากร้อยเป็นพัน แต่แทนที่เจ้าหญิงจะรู้สึกง่วงและหลับ กลับกลายเป็นว่า ทั้งพระราชา พระราชินี หมอหลวง พี่เลี้ยง ทหารและตัวตลก ต่างค่อยๆหลับไหลกันไปหมด เมื่อทุกคนหลับกันหมด เจ้าหญิงจึงหยุดนับลูกแกะแล้วมองดูพระราชากับพระราชินีที่นั่งฟุบหลับอยู่ที่เตียงของเจ้าหญิง ทุกอย่างในห้องเงียบไปหมด ทุกคนต่างนอนหลับแต่เจ้าหญิงกลับรู้สึกแปลกๆไป ณ วินาทีนั้น เจ้าหญิงรู้สึกอบอุ่นใจอย่างประหลาด ที่พ่อกับแม่มานอนหลับอยู่ข้างๆตัว ท่ามกลางความเงียบ เจ้าหญิงองค์น้อยค่อยๆชะโงกไปหอมแก้มพระราชากับพระราชินีเบาๆ จากนั้น เจ้าหญิงก็ซุกตัวเข้าไปในผ้าห่ม แล้วนอนหลับอย่างมีความสุข นิทานจบแล้ว หวังว่าทุกๆคนจะชอบและนอนหลับฝันดีนะคะ แล้วพบกันใหม่ในนิทานเรื่องต่อไป สวัสดีค่ะ